รับรองแซ่บบ่แซ่บให้เตะเลยครับนี่ เอาบ่แซ่บให้เตะเลยครับ มาครับมากินด้วยกันครับบัดนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ ได้หยังกินข้าวน้อครับพี่น้องมื้อนี้ บ่ทันมีก็ถ่าก่อนจักหน่อยนะครับเดี๋ยวสิ ผัด ผัดพริกแกง ผัดเอี่ยนใส่พริกใส่พริกแกงใส่หน่อไม้ส้มครับเดี๋ยวสิผัดให้กินครับ บ่ได้บ่ทันมีกับข้าวก็ถ่าจักหน่อยครับเดี๋ยวสิเฮ็ดให้กินครับ นี่ครับเครื่อง เครื่องผัดครับ เครื่องก็มีหน่อไม้ส้มครับมีพริกกระส่ายมี พริกไทยอ่อนครับ พริกแกงครับ ใบกะเพราใบมะกรูดผงนัวครับ ครับเครื่องผัดเอี่ยนครับ ผัดหน่อไม้ส้มครับผัดผัดผัดพริกแกงใส่หน่อไม้ส้มครับ มาครับเบิ่งวิธีเฮ็ดเลยครับ อันนี้เอี่ยนครับเอี่ยนไปใส่มาสดๆครับ โอ้ ข้าแต่เว้ากระทำใหม่จ้อย ใหม่ก็ใหม่ๆแล้วครับ ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ใส่พริกพริกแกงครับ ใส่หลายๆหน่อยจักหน่อยครับ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน กระทะฮ้อนแห้ง ใส่ เย็นเลยครับ ชิงเว่ ชิงเว่ชิงเว่ นู่น ใส่น้ำจักหน่อยครับ ให้มันอบเอียนให้มันเอียนมันสุกให้มันนุ่มครับ ถาก่อนเด้อพี่น้องจะเฝ้ากินข้าวเด้อ กิน ผัดเอียนใส่หน่อไม้ดองกันครับ ผัดใส่พริกแกงครับแต่มันแซ่บครับผัดสูตรนี้ต้องใส่พริกแกงครับ เนื้อนี่ครับ ใกล้สิได้แล้วครับนี่ เดี๋ยวให้เอียนมัน นุ่มๆให้มันเปื่อยจักหน่อยก่อนครับมันแซ่บแล้วก็ใส่ปรุงเลยครับอันนี้ เป็นน้ำปลาครับ น้ำปลา น้ำปลากับน้ำปลาป้อมครับน้ำปลาผสม โอ้ทานคือคอยแต่ว่า น้ำตาลจักหน่อย แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้วแซ่บเสยบอสอย่า นี่ครับ นี่ครับผัดเอียนครับ ใส่กระส่ายครับ กระสายกระสาย พริกหยวกพริกหยวกซอยครับพริกหยวกแดงซอย หน่อไม้ส้ม ใส่หน่อไม้ส้มครับ มันคือหลายแต่ว่าหน่อไม้ส้ม กระทะน้อยโพดโอ้ย อืม กระทะน้อยโพดพี่น้อง หอมหอมหอม ใบมะกรูด ใบมะกรูดจีกใส่ไงมันหอมครับ แซ่บขนาดพี่น้องบ่แซ่บให้เตะเลยมั้ง บ่แซ่บให้เตะเลย โอ้กระทะหน่อยบาดด้วย ใบกะเพราครับ ใบกะเพรา โอ้กระทะน้อยบาดคนยากพี่น้องเอ้ย ใส่ได้หลายใบกะเพรา ซิมครับ อืม แซ่บเสยพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บครับ โอเค ผ่านแล้วครับ มาเด้อครับพี่ๆน้องๆครับเอาถ้วยมาครับบัดนี้ เสร็จแล้วครับนี่เรียบร้อยแล้วแซ่บครับ นะครับปาด ผัดเอียนครับ ผัดเอียนใส่หน่อไม้ดองครับ เอาจานมาพี่น้องมาบัดนี้ ซิมอีกก่อน อืมสุดยอด เย็น อืม แซ่บขนาดพี่น้อง สุดยอดเลย อืม เรียบร้อยแล้วครับผัดเอียนครับ ผัดเอียนใส่หน่อไม้ดองครับ มาครับมากินกันครับ อืมแซ่บเอาถ้วยมาพี่น้อง พริกไทยอ่อนครับ ทีเด็ดมันเลยนะนี่ นี่สุดยอดพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย นี่ครับเบิ่งหน้าตาไกลๆครับ ปาด ผัดเอียนใส่หน่อไม้ดองครับ นี่ครับ แซ่บๆพี่น้อง รับรองแซ่บบ่แซ่บให้เตะเลยครับนี่ เอาบ่แซ่บให้เตะเลยครับ มาครับมากินกันครับบัดนี้ เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวพอกันคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปครับมื้อนี้เฮ็ดอาหารให้กินครับ ผัดเอียนครับเอียนใส่มามื้อนั้นนะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ นี่ ของแสบเลยครับนี่ ผัดเอียนใส่หน่อไม้ดองครับ